สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน J s e p o นะคะอยู่กับถ่ายอีกแล้วแล้วถ่ายก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ New Toyota Fortuner นะคะวันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาไฮไฟฟ้าค่ะพร้อมระบบเซ็นเซอร์ทาวเตต์เดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้างตามมาชมกันเลยค่ะเริ่มด้วยที่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะจะมีสวิตค่ะสามารถสั่งเปิดปิดได้เลยตำแหน่งอยู่ด้านหน้าคนขับเลยนะคะอยู่ตรงนี้เลยค่ะหากเปิดไฟค่ะมีระบบไฟเดิมของรถนะคะติดขึ้นมาที่สวิตแบบนี้ด้วยเดี๋ยวลองใช้งานกันฝาถ้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ตำแหน่งใสยไฟนะคะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยได้งานเรียบเนียบแล้วก็เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะส่วนที่ด้านหลังค่ะสามารถสั่งปิดจากตำแหน่งสวิตช์ด,ด้านหลัง,งได้เลยและเรายังมีในส่วนของเซฟตี้ที่เป็นระบบกันหมีไปด้วยนี่รับรองว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะฝาท้ายดิ้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะอนดับปิดให้ดูครั้ง ของเรานะคะจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะฝาถ่ายก็จะลงมานิ่มๆเงียบๆแบบนี้เลยส่วนปุ่มเปิดเดิมที่ด้านหลังนะคะแค่กดและปล่อยมือแบบนี้ได้เลยค่ะไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะเราใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆนะคะกดไปที่ปุ่มคลายล็อกค่ะ3าครั้งเท่านั้นเองสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ และค่ะไปไม่ได้เลยเป็นในส่วนตัวคลิกเซนเซอร์หรือว่าระบบเซนเซอร์ท้าวเตนั่นเองนะคะตำแหน่งจะอยู่ฝั่งนี้เลยค่ะแม่นยำมากๆเลยสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลยนะคะหากท่านใดนะคะที่ใช้รถนิวโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะคะสนใจอยากติดตั้งในส่วนห้องฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ,บบเซนเซอร์ท้าวเตแบบนี้สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะที่ร้าน J S Pro ค่ะยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวทาขออนุญาตปิดกันให้ดูหนึ่งครั้งนะคะ